สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับแน่นอนครับเป็นประเพณีรายการของเราครับเราจะชอบเขาดาวในเรื่องของวันนั่นเองครับตอนนี้เราก็เข้าสู่เดือนสิงหาคมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเดือนแปดแล้วครับเวลานี้ต้องยอมรับว่าผ่านไปเร็วมากๆครับในวันนี้ครับคุณผู้ชมในช่วงรถเขาเราขับในช่วงเบรกที่สองและเบรกที่สามปกติเราจะพาทุกท่านไปรีวิวรถใหม่หรือว่ารถยนต์ที่น่าสนใจแน่นอนคันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านข้างก็คือ Mazda บี ที ห้าสิบ หรือว่า Mazda บี ที ห้าสิบ เป็นกระบะของ Mazda นั่นเองครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวคันนี้นะครับแต่เร็วๆนี้ครับจะมีคันนี้มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับแต่ว่าในวันนี้ครับคือจะพาทุกท่านไปดูรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับ brand new เลยก็คือมาจากค่ายของ Honda ครับแต่ผมขอยังไม่สปอยนะครับว่าเป็นรุ่นไหนแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะไปชมในช่วงรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดของ Honda นี้เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารประจำสัปดาห์ในแวดวงรถยนต์กันก่อนเลยครับ
ฟอร์ด ประเทศไทย โดยคุณรัฐการจูตเสน กรรมการผู้จัดการ เผยความสำเร็จทางยอดขายของ Ford Ranger และ Ford Everest ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยยอดขายรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง คัน นอกจากนี้ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบแปด ปี ของการดำเนินธุรกิจของ Ford ในประเทศไทย Ford ยังได้เปิดตัวแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ Ford twenty-eighth Anniversary และยังมาพร้อมข้อเสนอสุดคุ้มด้านบริการที่หลากหลาย ให้กับลูกค้าครอบครัว Ford
ก็เป็นแคมเปญที่เราเตรียมไว้ให้เป็นพิเศษเพื่อฉลองหมุดหมายสำคัญในการครบรอบ ยี่สิบแปด ปีฟอร์ดประเทศไทยนะครับ เรามีแคมเปญดีๆให้ทั้งลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ แล้วก็ลูกค้าปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมเล่าเรื่องของลูกค้าใหม่ให้ฟังก่อน โดยที่ถ้าลูกค้าออกรถนะครับฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger หรือเป็นตัว Everest ครับ ก็ในระหว่างวันนี้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ จะได้ หนึ่ง สิทธิ์รับส่วนลด cashback สูงสุด สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ออก หนึ่ง คันได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ครับ แล้วก็มี week พิเศษนะครับในวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปดเอ่อ สิงหาคมนะครับก็จะได้รับถ้าออกในช่วง period นั้นจะได้รับ ยี่สิบแปด สิทธิ์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่นั้นก็ก็สามารถเป็น also test รถนะครับที่โชว์รูมเราได้ แล้วก็เรามีตัว camping chair เป็นเก้าอี้พับที่น่าสนใจไว้สำหรับให้ลูกค้าที่มา test รถได้ด้วยครับ
ลูกค้าปัจจุบันนะครับของเรานะครับ Ford เองก็พร้อมยินดีที่จะดูแลลูกค้าของเรานะครับเนาะเรามอบโปรแกรม สาม โปรแกรมให้กับทางลูกค้าของเรานะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่นะครับส่วนลด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งของ Ford นะครับก็จะมีฝาปิดกระบะท้ายนะครับแล้วก็ sport bar นะครับของสำหรับที่เราทำงานร่วมกับทาง Hammer นะครับส่วนลด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับแล้วเราก็มอบแคมเปญส่วนนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับแล้วก็แหวนรองนะครับโดยมีมูลค่าทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็โปรแกรมสุดท้ายที่เรามอบให้กับลูกค้านะครับคือส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่มีการสนใจนะครับที่จะซื้อโปรแกรม Ford Care ของเรานะครับเรามอบส่วนลดพิเศษนะครับ สองร้อย สองพันแปดร้อย บาทให้กับทางลูกค้าของเราครับ
บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยจำกัด ประกาศให้ผู้ที่สนใจลงทะเบียนจองสิทธิ์เพื่อเป็นเจ้าของ Honda Civic ใหม่ ภายใต้เจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด ที่มีการปรับโฉมและเพิ่มเติมคุณค่า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ โดยข้อเสนอพิเศษ ฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาท เมื่อทำการจองและรับรถตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเตรียมพบกับข้อเสนอดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าและครอบครัวที่เป็นเจ้าของรถยนต์ Honda รวมถึงแคมเปญ Honda Happy Trade In และข้อเสนอพิเศษอื่นๆ โดยจะประกาศราคาและเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเปิดโอกาสให้ได้สัมผัสเป็นครั้งแรกที่บูธ Honda ในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ พร้อมกันนี้ Honda ยังได้ประกาศปรับราคาใหม่สำหรับ Honda City อี เอช อี วี ทุกรุ่นย่อย โดยปรับลดราคาลงคันละ สี่หมื่น บาท มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นิสสันแนะนำ นิสสัน อัลเมร่า รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ด้วยเบาะโคเล่โมดูเล่ที่ไม่สะสมความร้อนให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั่งสบายทุกการเดินทางในรุ่น V และเพิ่มกุญแจรีโมทอัจฉริยะพร้อมระบบล็อกและปลดล็อกอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้หรือออกห่างจากตัวรถในรุ่น V และ วี แอล นิสสัน อัลเมร่า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ ร้อยแรงม้า อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร โดย นิสสัน อัลเมร่า รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ มี สี่ รุ่นย่อย ราคาจำหน่าย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถึง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด เริ่มส่งมอบ New เอ็ม จี Cyberster Sport Roadster ไฟฟ้าแบบเปิดประทุน สอง ที่นั่ง ถึงมือลูกค้ากลุ่มแรกแล้ว ที่ Evolution Showroom ทั้ง เก้า แห่ง พร้อมการรับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน และชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อน ตลอดอายุการใช้งาน สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถชมรถ New เอ็ม จี Cyberster คันจริงได้ที่ ศูนย์บริการ เอ็ม จี Evolution Showroom ซึ่งเป็นโชว์รูมที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อรองรับการขายและบริการหลังการขายสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ อี วี ในระดับพรีเมียมทั้ง เก้า สาขาทั่วประเทศ คุณสุภกรรัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย รายงานสรุปยอดขายรถยนต์เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดขาย สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง คัน ลดลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาโดยกลุ่มตลาดรถยนต์นั่งลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยยอดขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คัน ตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ลดลงเช่นกันที่ ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยยอดขาย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คัน และตลาดรถกระบะขนาด หนึ่ง ตัน มียอดขาย หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คัน ลดลงถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตลาด เอ็กซ์ อี วี มียอดขายทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน เติบโตขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาโดยมียอดขายรถยนต์ไฮบริดเติบโตขึ้น ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยยอดขาย เก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก คัน ในขณะที่ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกพันเก้าสิบห้า คัน ลดลง สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ Mazda Sales ประเทศไทยและทีมสวาทแคทร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนกีฬาโอลิมปิก มหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติ ด้วยการร่วมสนับสนุนการจัดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรเพื่อการกุศลนัดพิเศษ ระหว่างทีมเมืองทองยูไนเต็ดกับนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี พร้อมนำลูกค้า Mazda และแฟนบอลเข้าชมการแข่งขันอย่างคับคั่งล้นสนาม ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมเมืองทองเฉือนเอาชนะไปได้แบบสุดมัน สองประตูต่อหนึ่ง ที่สำคัญรายได้จากการจัดแข่งขันในครั้งนี้จะถูกนำไปมอบให้กับสมาคมกีฬาสเปเชียลโอลิมปิก ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ใช้กีฬาในการพัฒนาทักษะและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการทางสติปัญญาไทยต่อไป
ก็ต้องบอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้นะครับ Mazda กับทางสวัสดิ์แคทนะครับก็ได้มีเจตนารมณ์ที่ตรงกันนะครับแล้วก็คิดว่ามันตรงกับเขาเรียกว่าเจตนารมณ์ของ Mazda Brand นะครับที่เรามีความเชื่อว่านะครับกีฬาจะมีการเรื่องของการสร้างคนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ Challenging Spirit ที่ Mazda กับกีฬาเนี่ยมีมีปรัชญาในแง่นี้ตรงกันนะครับแล้วก็กิจกรรมในครั้งนี้เราคิดว่านะครับจะเป็นกิจกรรมที่จะช่วยให้นะเปิดโอกาสให้เยาวชนนะครับที่โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบฟุตบอลนะครับเพื่อได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็สานฝันให้กับนักฟุตบอลเหล่านั้นนะครับเพื่อที่จะเติบโตไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตต่อไปนะครับ
สำหรับการติดตามข่าวสารรถยนต์เพิ่มเติม คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วิซาร์ด ดอท ซีโอ ดอท ที เอช กันได้เลยนะครับ หรือว่าถ้ามีข่าวในแวดวงรถยนต์ข่าวไหนก็ตามที่เราอาจจะไม่ได้รายงาน หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube Channel Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ได้เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่ ช่วงหน้ารถเขาเราขับกับรถยนต์ Honda ตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes นิสสัน
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
ช่วงรถเขาเราขับในสัปดาห์นี้ครับ อย่างที่บอกไว้จะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านไปรีวิว Honda รถยนต์ตัวใหม่ล่าสุดของเขาครับ ซึ่งบอกเลยว่า Honda ในปีนี้ก็ทยอยเปิดตัวรถใหม่มาอยู่พอควรนะครับ ก็มีคันหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ Honda อี เอ็น วัน ครับ ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขา แต่ว่าคันนั้นคือเขาปล่อยให้เช่านะครับ ทรงจะคล้ายๆกับ เอช อาร์ วี เลยครับ แต่ว่าคันนี้ของ Honda จะเป็นคันไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ Honda Civic Minor Change สองพันยี่สิบสี่ น่าซื้อหรือไม่ ถ้าคุณตั้งคำถามแล้วคุณแบบกำลังตัดสินใจที่จะซื้ออยู่แล้วอะผมบอกเลยว่าคันนี้จะตอบโจทย์คุณครับ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ล่าสุด แน่นอนการที่เป็นตัวใหม่ล่าสุด คือมันก็จะดีกว่าตัวก่อนแน่นอนครับ แต่ถ้าพูดถึงในมุมมองส่วนตัวของผมอะถ้าคุณมาดูอะไม่ว่าจะเป็นภายนอกด้านหน้า ด้านข้าง ด้านท้าย หรือว่าภายในก็ตามนะครับ ถ้าเรามาดูแบบและเปรียบเทียบกับตัวก่อนอะถามว่ามันเปลี่ยนเยอะไหม มันแทบจะดูไม่ค่อยแตกต่างสักเท่าไหร่เลยถ้าเราพูดกันตามตรงนะ แต่ว่าจุดที่สำคัญสำหรับผมในตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยคือในเรื่องของออปชันการใช้งานต่างๆ หรือถ้าสรุปง่ายๆก็คือในเรื่องของระบบต่างๆ จะเรียกว่าเป็นพวกระบบจุกจิกก็ว่าได้ แต่ระบบพวกนี้คือจริงๆแล้วอะถ้าเราดูspec sheet หรือว่าถ้าเราแบบมาดูคันจริง บางทีมันอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันโดดเด่นถึงขนาดนั้น แต่พอเราไปใช้งานจริงแล้วลองขับจริงแล้วอะผมบอกเลยว่าระบบต่างๆเนี่ยที่ตัว Honda Civic Minor Change สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาใส่เข้ามา มันถือว่ามีประโยชน์มากๆเลย ก่อนที่เราจะตัดสินใจเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคันเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบ Honda Civic กับตัวก่อนนะ รุ่นย่อยหรือว่า Line Up เขาจะเปลี่ยนนะ คือตัว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเหลือ สาม รุ่นย่อยนะครับ ก็คือตัว อี เอช อี วี สอง ตัว แล้วก็ตัว Turbo อีก หนึ่ง ตัว ถ้าเป็นตัว อี เอช อี วี ตัวท็อปสุดก็คือคันนี้ตัว อาร์ เอส และรองลงมาก็คือตัว อี แอล Plus ส่วนตัว Turbo ก็คือจะมีตัว อี แอล Plus ตัวเดียวเท่านั้น แปลว่ามันจะมี อี แอล Plus สอง รุ่น Turbo แล้วก็ Hybrid แล้วก็แน่นอนตัว อาร์ เอส ที่เป็น Hybrid เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคันเนี่ยเขามีจุดเปลี่ยนอะไรบ้าง เริ่มจากคันนี้ตัว อี เอช อี วี อาร์ เอส อันนี้คือตัว อี เอช อี วี รุ่น อาร์ เอส ตัวท็อปสุดเลยนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็ถ้าเราดูด้านหน้าโดยรวมนะครับ จริงๆ ทุกอย่างก็เปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้านะครับ อันนี้คือถือว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่และจะดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น การออกแบบตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสี gloss black นะครับ และก็กันชนหน้าตรงนี้ก็คือจะเป็นสีเรียกว่าสีดำด้านก็ได้ครับ มันจะไม่ได้เป็นสีเดียวกันนะ มันจะเป็นสีออกแบบเทาเข้มๆหน่อย ตัวไฟอ่ะไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่ว่าดีไซน์รอบๆตรงเนี้ย อันนี้คือจะเป็นสีดำนะครับ อันนี้คือเป็นการที่เขาเสริมเข้ามาในตัวนี้ด้วยนะครับ ตรงด้านข้างนะครับ ที่เป็นสีดำตรงนี้นะอ่าอันนี้คือเป็นดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันหรือว่าเป็นสีใหม่นะ คือถ้าคุณเปรียบเทียบตัวก่อนอ่ะมันจะเป็นสีโครเมียมหรือว่าเป็นสีเงินนะ แต่เนี้ยคือจะเป็นสีดำครับ อันนี้เฉพาะแค่ตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะ อีกจุดหนึ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับหรือว่าอัปเกรดเข้ามาก็คือตัวกล้องด้านหน้านี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่กล้องด้านหน้าที่จะแสดงภาพตรงหน้าจอนะครับ แต่ว่าเป็นกล้องในเรื่องของความปลอดภัยครับ ถามว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง คือจริงๆอ่ะโดยปกติตัวก่อนองศามันจะไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้น แต่ว่ากล้องตัวนี้มันจะกว้างถึงประมาณ หนึ่งร้อย องศาครับ ซึ่งมันจะกว้างมากยิ่งขึ้น แต่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่เขาเปลี่ยนในตัว อาร์ เอส เลยนะ คือตัวล้อแม็กอันนี้นะคือจริงๆอ่ะถ้าคุณเปรียบเทียบตัว อาร์ เอส อ่ะมันจะเป็นสีแบบ gloss black หรือว่าสีดำเงา แต่เนี่ยคือแบบเท่มากเลยนะ อันนี้จะเป็นสีแบบเทาเข้มๆ หรือว่าสีดำอ่อนๆนะ มันจะโดดจาก mood and tone กับตัวก่อนเลยนะ และถ้าคุณเข้ามาดูตัวลายเนี่ย detail หรือว่าเส้นสายตรงเนี้ย คือมันดูแบบ aggressive มากเลยนะ มันดูแบบ strong แบบเหมือนเป็นกล้ามกล้ามเลยนะ เออ นี่คือ feel ที่ผมได้นะ เออ รู้สึกเท่นะ รู้สึกเท่และสวยนะ มันจะแตกต่างกับล้อของ Honda ที่เราคุ้นเคยกันเลยนะ อันนี้คือเฉพาะตัว อาร์ เอส นะ อันนี้ก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ และด้านท้ายนะคือจะมีอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือจะเป็นลายใหม่นะครับ แต่แค่เฉพาะแค่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนสำหรับภายนอกครับ ภายในของตัว อี เอช อี วี อาร์ เอส ก็มีเปลี่ยนนะครับ ถ้าคุณดูตัวเบาะโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้คือจะเป็นลายใหม่นะครับ และวัสดุคือจะเป็นหนังสลับกับหนังสังเคราะห์นะครับ คือถ้าพูดถึงไฮไลท์ที่จุดที่เปลี่ยนเลยคือจะเป็นเรื่องของออปชันการใช้งานต่างๆ เรียกว่าเป็นจุดที่แบบจุกจิก แต่พอเรามาใช้งานจริงๆอ่ะ มันถือว่าสำคัญมากๆนะครับแต่หนึ่งในนั้นอ่ะก็คือในเรื่องของ Google ที่เขาติดเข้ามาให้นะครับ คือระบบ Google เนี่ยครับ คือถ้าเราคุ้นเคยกันก็คือจะมีอยู่ในตัว Accord ด้วยนะครับ Generation ใหม่ อันนี้ก็คือใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับ คืออันเนี้ยมันจะเป็นระบบที่เราอ่ะจะต้องเชื่อมต่อกับ Hotspot จากโทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อที่จะใช้งานอันนี้ได้ แต่สมมติถ้าเราแบบไม่อยากเชื่อมต่อกับ Hotspot หรือว่าอินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์ของเราอ่ะเราสามารถซื้อซิมการ์ดแยกเข้าไปได้นะครับ แต่แน่นอนว่าอันนั้นจะต้องเสียเงินเพิ่ม และคันนี้ก็จะมีลำโพง Bose มาให้ด้วยเฉพาะแค่ตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะ และคันนี้จะมีโหมดการขับขี่เพิ่มมาที่เรียกว่า Individual นะครับ คือโดยปกติอ่ะ Honda จะมี สาม โหมดการขับขี่ก็คือ Normal Eco แล้วก็ Sport แต่นี่คือเพิ่ม Individual เข้ามาด้วยครับ ก็เผื่อที่เราจะเซตตามความสะดวกของเรานะครับและระบบจุกจิกอื่นๆนะครับ ก็คือจะเป็นพวก ยู เอส บี Type C นะครับ จะมีให้ทั้งหมด สี่ จุดนะ ด้านหน้า สอง ด้านหลังอีก สอง และถ้าคุณดูตรงนี้นะครับ นี่ที่บังแดดครับ อ่า นะครับ จะมีไฟมีกระจกมาให้ด้วยนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งเลย แต่ถ้าเราพูดถึงการออกแบบภาพรวมอ่ะ จริงๆ ถ้าเราเข้ามานั่งดูมันก็จะแบบ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ดูแตกต่างถึงขนาดนั้นนะ แต่สำหรับแบบสาวกหรือว่าตัวยงของ Civic เลยอ่ะ มันจะสังเกตได้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนเพิ่มเติมนะ ด้านข้างลายๆสีแดงตรงนี้ก็เพิ่มเข้ามาครับ แต่อันเนี้ยคือตัว Civic อี เอช อี วี อาร์ เอส ตัวท็อปสุดเลย เดี๋ยวเรา move ไปดูอีกตัวหนึ่งกัน คือตัว อี เอช อี วี อี แอล Plus ตัวรองนั่นเองครับ
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series got across the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power Yes นิสสัน
Sport Premium กับ Honda City อี เอช อี วี ใหม่ ภายในกว้าง สบาย อัตราเร่งแรง ประหยัดน้ำมันไปได้ไกลขึ้นอีก Honda City Turbo ใหม่ ขับสนุกทุกสเต็ป ปลอดภัยกับ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อย แรงล้ำประหยัดครบคำตอบของวันนี้
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
อันนี้ก็คือตัว อี แอล Plus เป็น อี เอช อี วี นะครับ เผื่อท่านใดที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ถ้าเราดูโลโก้ของ Honda นะครับ อันนี้คือถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยคือจะบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดนะครับ เพราะว่าตัวถัดจากตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว อี แอล Plus เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นตัว Turbo ซึ่งจะไม่ได้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้หรือว่าสีฟ้าแบบนี้นะครับ แต่เป็นชื่อรุ่นเหมือนกันและการออกแบบอ่ะมันจะใกล้เคียงกันมากๆเลยกันชนหน้ากระจังหน้าจะเป็นดีไซน์ที่จะเป็นออกสีแบบดำด้านหรือว่าสีเทาแบบเข้มๆจะแตกต่างกับตัว อาร์ เอส อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ในเรื่องของไฟตรงนี้เหมือนกันเผื่อท่านใดสนใจตัว อี แอล Plus อี เอช อี วี นะครับนี่มันจะเป็นขอบแบบสีดำตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแต่อีกจุดหนึ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับมีใน อี เอช อี วี ทั้งตัว อี แอล Plus แล้วก็ตัว อาร์ เอส เลยก็คือในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ สี่ จุดนะครับด้านหน้าและด้านหลังรวมกันเป็น แปด จุดนะครับตัวเซ็นเซอร์นะครับจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับตัว อาร์ เอส มีให้เหมือนกันที่เป็นไฮบริดนะครับตัวนี้ก็มีให้เหมือนกันแต่ว่าตัวต้นเดี๋ยวลองไปดูสังเกตกันอีกทีจะไม่มีให้นะครับอันนี้คือจะเป็นเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหน้าตัวล้อดีไซน์โทนจะแตกต่างกันแต่ว่าโครงจะเหมือนกันกับตัว อาร์ เอส คือถ้าเป็นโครงของตัว อาร์ เอส อย่างที่ผมบอกคือมันจะเป็นแบบกล้ามๆจะดูแบบดุๆแกร่งๆเลยแต่ว่าเนี้ยคือมันจะเป็นสีเงานะครับจะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีเทาเข้มนะครับตรงคิ้วกระจกตรงนี้นะครับนี่เป็นโครเมียมนะครับเปรียบเทียบกับตัว อาร์ เอส ได้อย่างชัดเจนเลยอันนี้คือจะเป็นสีดำนะครับแต่นี่คือจะเป็นสีเงินแต่ว่าด้านท้ายนี่นี่คือเซ็นเซอร์ด้านหลังเขานะครับ สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับตำแหน่งมันจะแตกต่างกับตรงด้านหน้านะครับแต่ก็อย่างที่บอกหน้าหลังอย่างละสี่รวมกันแปดจุดนะครับ ภายในนะครับ คือถ้าคุณดูโทนแล้วอะแน่นอนว่ามันจะแตกต่างกับตัว อาร์ เอส ซึ่ง อาร์ เอส มันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าโทนของคันนี้ก็คือจะเป็นสีดำ เรียกว่าตัว gloss black นะครับ อย่างเช่นตรงแดชบอร์ดตรงนี้ แต่ว่าตรงคอนโซลจะเป็นสีดำด้านนะครับ มันก็จะแตกกันนิดหนึ่งนะครับ เบาะคนละ feel เลยนะครับคนละ feel เลย นะครับ อันนี้คือจุดหลักๆที่แตกต่างเมื่อคุณเทียบกับตัว อาร์ เอส นะ แต่ว่า ระบบต่างๆ ออปชันต่างๆ ที่เสริมเข้ามามีให้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อย่างเช่น Google นะครับ Built-in มีให้ แต่ว่าเราจะต้องเชื่อมต่อกับ Hotspot Internet เหมือนกันเลยนะครับนี่การใช้งานเหมือนกันตัวตัวนี้ก็มีให้ ยู เอส บี Type C สอง ช่องด้านหน้ามีให้ ด้านหลังมีให้อีก สอง ช่องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของนี่ นะครับ กระจกไฟมีให้เหมือนกัน ด้านหลังเราสามารถพับท้ายลงมาได้นะครับ เผื่อเราอยากจะเก็บสัมภาระเพิ่มเติม แอร์ด้านหลังก็มีให้นะครับ และคันนี้ก็จะมีในเรื่องของโหมดการขับขี่ Individual ที่เข้ามาให้ด้วยครับ คือตัวนี้และตัว อาร์ เอส ตัวท็อปจะมีให้ แต่ว่าตัว อี แอล Plus ที่เป็นตัว Turbo จะไม่มีให้นะครับ คันนี้ก็คือตัว อี แอล Plus ที่เป็นตัว Turbo นะครับ มาดูกันว่าจุดที่เขาเปลี่ยนมีอะไรบ้าง ถ้าคุณเปรียบเทียบนะกับตัว อี เอช อี วี อี แอล Plus นะครับ ตัวก่อนหน้านี้ในเรื่องของการออกแบบจะไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้น ถ้าคุณดูด้านหน้าแน่นอนว่าเขาเปลี่ยนเหมือนกัน แต่จุดที่แตกต่างก็คือในเรื่องของสีและโทนนะครับ อันนี้จะเป็นสีแบบด้านๆหน่อย จะไม่ได้เป็นสีเงา สมมติถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว อาร์ เอส ไปเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับกันชนหน้า แต่ว่ากันชนหน้าเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว อาร์ เอส นั่นเองครับ ถ้าคุณเข้ามาดูตรงนี้นะครับ ตรงขอบนี้ก็คือจะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ อันนี้มีให้หมดเลยนะครับ มันก็จะเพิ่มความดุดันนิดนึงถ้าเราเข้ามาดูแบบใกล้ๆแบบนี้นะ และถ้าคุณดูนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวกล้องของเขานะครับ ก็คืออันเนี้ยมันก็จะมีความกว้างเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อย องศาเหมือนกับตัว อาร์ เอส เลยนะครับ ในเรื่องของ Honda Sensing ที่ผมบอกไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปสุดหรือว่าตัวต้นเลยนะครับ ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ และถ้าคุณลงมาดูตัวล้อนี้นะครับ คือถ้าคุณดูตัวลายนะครับ ตัวโครงก็ได้ถ้าจะเรียกนะครับของล้อแม็กตัวเนี้ย คือมันจะเหมือนกันกับตัว อาร์ เอส เลย แต่ว่าแค่ตัวลายครับ มันจะออกแบบที่แตกต่างกันนิดนึง อย่างเช่นถ้าคุณดูตัว อาร์ เอส อ่ะ มันจะเป็นแบบกล้ามๆหน่อยเนาะ มันจะดูแบบดุดันดู aggressive เลยแต่เนี้ยโครงอ่ะมันจะเหมือนกัน นะ แต่ว่าตัวลายเนี่ยครับที่เป็นสีโครเมียมตรงเนี้ยและสีเทาตรงเนี้ยมันเพิ่มเข้ามามันจะดูโทนจะ soft ลง มันจะเพิ่มหรือว่ามีความพรีเมียมเข้ามา แล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่ นะครับ เปรียบเทียบได้เลยนะครับ ตรงคิ้วตรงนี้นะเนี่ยครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส จะเป็นสีดำ ส่วนด้านท้ายก็เหมือนกัน ตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้เหมือนกันเลยสำหรับตัว Turbo นะครับ อี แอล Plus นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน โทนภายในอ่ะการออกแบบนะครับ จะแตกต่างกับตัว อาร์ เอส นะ แตกต่างกันเลยนะครับ ก็คือแน่นอนอันนี้คือจะเป็นสีเทาเข้มตัดกับสีดำ โทนของเบาะวัสดุของเบาะก็แตกต่างกันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบต่างๆ Google คันนี้ก็มีให้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้อย่างที่ผมบอกการใช้งานเหมือนกับ อาร์ เอส เลย ถ้าอยากจะเชื่อมต่อต้องใช้ Hotspot นะครับ หรือเราซื้อซิมการ์ดเข้าไปได้ ยู เอส บี Type C มีให้ สอง ช่องนะครับ แต่จุดที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของเบาะด้านหลังที่สามารถพับลงได้ และมีแอร์ด้านหลังมาด้วยในตัวนี้นะครับ นี่คือตัวเริ่มต้นนะครับ ก็มีให้ แล้วก็นี่ ที่บังแดดมีไฟให้นะครับ กระจกมีไฟให้เหมือนกัน คันนี้ก็จะมีระบบที่สามารถเชื่อมต่อกับ Honda Connect ได้ด้วยนะ แต่ว่าโหมด Individual ที่ผมบอกไว้ในตัว อาร์ เอส อี เอช อี วี หรือว่า อี แอล Plus ในตัว อี เอช อี วี คันนี้จะไม่มีให้นะครับ แปลว่าคันนี้จะเหลือโหมด สาม โหมดเหมือนเดิม Normal Eco และ Sport ส่วนในแง่ของ ออปชัน Honda Civic ก็อย่างที่ผมบอกไว้คือเขาเพิ่มในเรื่องของ ออปชันระบบต่างๆที่แบบมันจุกจิกหรือว่าความสะดวกสบายเข้ามาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงระบบที่แบบสำคัญสำคัญและเราพูดถึงในนามของ Honda มากสุดก็คือในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ Blind Spot นะครับ สองระบบนี้ก็ยังไม่มีเข้ามานะครับ แต่ก็ยังมี Honda Lane Watch อยู่ให้นะครับ ก็ตามสูตรนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใด serious ในเรื่องของ Honda Lane Watch ก็จะมีเฉพาะแค่ตัวในกลุ่มของ อี เอช อี วี นะครับ อาร์ เอส แล้วก็ อี แอล Plus เท่านั้น ตัวต้นจะไม่มีให้นะครับสำหรับ Honda Civic Minor Change สองพันยี่สิบสี่ ถ้าคุณเปรียบเทียบในแง่ของการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพละกำลังหรือว่าช่วงล่างต่างๆ คือยังเหมือนเดิมกับตัวก่อนที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว อี เอช อี วี Hybrid หรือว่าเป็นตัว Turbo ก็ตามนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการขับขี่แล้ว เพราะผมได้มีโอกาสทดลองทั้งสองคันนี้มาก่อนแล้วนะครับ ทดลองในหลากหลายรูปแบบนะครับ คือว่าการขับขี่ของเขาถือว่าดีมากๆเลยนะ คืออัตราการเร่งไม่ว่าจะเป็นในความเร็วต่ำกลางหรือว่าสูง อันนี้ถือว่าโอเคเลย ที่ผมหมายถึงสูงอ่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าคุณไปสูงกว่านั้น มันจะเริ่มช้าลงละ โดยเฉพาะถ้าเป็นตัว อี เอช อี วี นะครับ มันจะมีมอเตอร์แบตเตอรี่ทำงานควบคู่กับตัวเครื่องยนต์ด้วย ซึ่งถ้าคุณเหยียบหนักเกินไปอ่ะ มันจะมีโอกาสที่มัน overheat หรือว่าร้อนเกินไปได้ มันเลยจะชะลอลงมานิดนึงนะครับ ถ้าคุณเน้นตัวแรงสุดอ่ะ คือจะต้องเป็นตัว Turbo นะครับ อันนั้นก็คือจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ในแง่ของความแรงหรือว่าแบบความสนุกความเร้าใจอะดรีนาลินนะครับ อันนี้คือแค่เปรียบเทียบเพราะว่าตัวก่อนกับตัวนี้ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าการที่เขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการจะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เราจะทราบราคาประมาณในช่วงนั้น ถ้ามันเพิ่มราคาเป็นไปได้ยากมากๆเลย เพราะว่าถ้ามันขึ้นสูงกว่านี้ โอ้โห บอกเลยว่า ความนิยมหรือว่าความชอบมันจะ drop ลงไปเยอะอยู่เหมือนกัน ผมเชื่อว่ามันจะลดลงครับ อยู่ที่ว่ามันลดลงมากน้อยแค่ไหน ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หมื่น บาทถึง สามหมื่น บาท เพราะว่าลดลงถึงประมาณนั้นก็กำลังโอเค และรู้สึกว่าแบบ น่าสนใจนะ เพราะเขาก็เพิ่มในเรื่องของออปชันเข้ามาประมาณหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะชมการรีวิวรถต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์ได้เลยนะครับ พวกเราก็จะมีหลากหลายรุ่นจากหลากหลายค่ายที่เรารีวิวไว้นะครับ แน่นอนว่าถ้ามีคันไหนที่ผมยังไม่ได้รีวิวไว้ และคุณผู้ชมอยากจะดู อยากจะติดตามก็สามารถคอมเมนต์และแจ้งให้ทราบกันได้เลยนะครับ และแน่นอนถ้าผมสามารถผมจัดให้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาของเรามีก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ